สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำต้นไม้นะคะ อันนี้ชื่อว่าต้นหาบเงินหาบทองนะคะ หาบเงินหาบทองเนี่ย เป็นต้นไม้มงคลนะคะ ใช้ประดับบ้านเนาะต้นไม้นี้ชอบอยู่ในร่มเนาะไม่ชอบแสงแดดรำไรไม่ชอบแสงมากนะคะ แล้วก็ประดับไว้ตามออฟฟิศตามบ้านหรือว่าคอนโดนี่ได้สบายๆเลยค่ะ อันนี้ ก็จะเราก็ชำไว้3กิ่งเนาะเอากิ่งมาชำตัดชำนะคะ อันนี้ก็ชำได้นะคะอันนี้ก็มีรากนะ มีรากเห็นไหม มีรากนี่ก็ตัดชำได้ อันนี้แต่ถ้าเราจะปล่อยให้สวยๆก็อันนี้คือฟอร์มสวยมากค่ะต้นนี้นะ หาบเงินหาบทองค่ะ เป็นใบสีเขียวแล้วก็มีเลื้อยๆลงมาอย่างเงี้ยค่ะ สวยค่ะ เป็นต้นไม้มงคล ใช้ประดับบ้านแล้วก็ประดับไว้ตรงสวนนี้เนาะ เนี่ยมี2ต้นนี้ก็โอเคแล้วเนาะเป็นเพิ่มสีเขียวในบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ